เจ๊ อ๋อกูนึกว่ามึงทำอะไร อะไร
ก็ถือกล้องไง
กูนึกว่ามึงทำอะไรวะ กูนึกว่าถ่ายแค่ฝั่งนี้
เมื่อยนะเว้ย
เจ๊ มีกล้วยกับไข่ขายไหม
โอ้โหแหมไม่ต้องเน้นคำว่ากล้วยอะไรยาวขนาดนั้นหรอกจ้ะกล้วยกับไข่อยู่ด้านใน
อ๋อ ขอถุงด้วยสิถุงอะ
ถุง
ถุง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ขอเอาไปใส่กล้วยกับไข่นี่แหละแล้วไปทำอะไรอ่ะมาใส่แทนอย่างอื่นไม่ได้สักหน่อยปะโถ
อ๋อ โอเคพี่ป๊อปเอาถุงให้ลูกค้าหน่อย
ถุงเล็กถุงใหญ่
ก็ใส่พอใส่กล้วยกับไข่อ่ะ อืม อ๋อเนี่ยถุงเล็ก แต่ถ้าของผมอ่ะห้าหก
ห้าหก
เจ๊ ไอ้กล้วยนี่ขายเป็นหวีหรือขายเป็นโลอ่ะเจ๊
ขายเป็นโล
ขายเป็นโลโลเท่าไหร่
ก็โลละยี่สิบเลือกใส่ถุงเลยแล้วก็เอามาชั่งเดี๋ยวเจ๊คิดเงินให้
อ่าโอเคโอเค
เออ
อะไรเจ๊
อ๋อสิบบาทจ้ะ
ไม่ต้องนอน
โอเคก็ให้มาพอดี
หน้าแก่ไป ใครไม่รู้
น่าจะแพ้นมผง
เท่าไหร่ครับของผมเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวเจ๊คิดให้
ครับ
ไข่สิบฟองก็สี่สิบบาทแล้วก็มีสไปซ์ขวดหนึ่งก็สิบเจ็ดบาทส่วนกล้วยนี่อ๋อเดี๋ยวเจ๊เอาไปชั่งให้นะ เฮ้ย แป๊บนึง ทำไมกล้วยมันไม่มีเปลือกอะเปลือกหายไปไหนอะ นี่คุณปอกเปลือกออกเหรอ
อ้าวเจ๊เจ๊ถามอะไรโง่ๆผมผมไม่ได้กินเปลือกสักหน่อยผมจะเอาเปลือกกลับบ้านไปบ้านทำไมอ่ะผมก็ต้องปอกมันสิว่าโธ่ก็ปอกก็ถูกแล้วผมไม่ได้กินเปลือกผมไม่ใช่ช้างนะกินเปลือกกล้วยปะโถ
เฮ้ยไม่ได้สิคุณ ที่ร้านผมไม่ได้ขายแบบนี้แล้วก็ไม่มีที่ไหนเขาขายแบบนี้หรอก
อ้าว ก็เพราะว่าผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกที่ร้านเฮียไงที่ร้านเฮียกับเจ๊ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกถ้าเกิดผมมาซื้อบ่อยๆมามาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองแหละนะอันนี้เป็นเพราะผมมาซื้อครั้งแรก
ไม่ได้ครับไม่ชินไม่ว่าคุณจะมากี่ครั้งพวกผมก็ไม่ขายแบบนี้ไม่มีทาง
บ้าไอ้นี่ไม่รู้อะยังไงผมก็จะเอาแบบเนี้ยคุณรีบชั่งให้ผมเลยผมมีธุระต้องไปเดินแบบต่อเนี่ยเร็วเร็วชั่งเลย
ได้คุณอยากจะเอาแบบนี้ใช่ไหมโอเค พี่ป๊อปเอาถุงมา
เออเนี่ยเมียเนี่ยน่ารักนี่ไม่ควรมีผัวแบบนี้หรอกนะผัวแบบนี้โอ้ให้ฟรีๆก็ไม่เอาหรอกเนี่ยดูสิหน้าตาจมูกก็ใหญ่หน้าผากก็ล้านโอ้หัวเถิกตัวเตี้ยปากบึ้งปากเหม็นอีกโอ้โห เขามันได้ไงอะถามจริง กูคุยกับใครวะ เฮ้ย เฮ้ย โฮม นี่เจ๊ทำอะไรของเจ๊เนี่ยฮะโอ้ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
เอ้า ก็คุณไม่กินเปลือกซะหน่อยเจ๊ก็เลยช่วยเอาออกให้คุณจะเอาเปลือกกลับไปทำไม
ใช่ใช่เมื่อกี้บอกอยู่ว่าไม่กินเปลือก
อืมพี่ป๊อปถุงอีกใบน้ำยังมี
เปลือกกล้วยกินไหม ไม่กินไง
ไม่ใช่ช้าง
อ่างั้นก็แปลว่า <laughs>
เฮ้ย ทำของพวกมึงเนี่ยฮะ
เอ้า ก็มึงไม่กินขวดไหมเหรอกูก็เอาขวดออกให้แล้วไงนี่ไง
มันไม่เหมือนกันอันนั้นมันผลไม้อันนี้มันพลาสติก
มันเหมือนกันอันนั้นเปลือกอันนี้ขวด เอาหลอดไป จ่ายตังค์มา